ก่อนจะรับชมคลิปกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมก่อนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, ten toes.
แอมแอมอ่าฮัลโหลฮัลโหล โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่ผมมาเกมแล้วก็วันนี้ก็อยู่ในรายการ Roblox <laughs> แล้วก็นี่ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense ครับผมก็คือผมคิดเบื่อๆนะฮะ ก็เลยมาทำ Noob to Pro แล้วกันนะก็คือก็ Blox Fruits มันเล่นยากอะเพราะฉะนั้นมาเล่น ไอ้เกมนี้ดีกว่านะ ก็โอเคครับช่างมันก่อนนะฮะเดี๋ยวก็สุ่มตัวละครก่อนนะนะ ผมพูดเร็วไปไหมอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะ คือผมเพิ่งตื่นมาเองนะก็ ผมตื่นมาก็โอ้โหเที่ยงครึ่งแล้วนะข้าวยังไม่ได้กินเลยนะสามตัวแรกไม่ต้องสนใจนะครับผมมันล็อกก็เออได้ตัวอะไรมาวะอ๋อลูฟี่โอเคโอเคก็ดีอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าผมมีประสบการณ์ในการเล่น All Star มากกว่าห้าสิบปีนะฮะแค่นี้เรื่องง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ปิด <laughs> ปิดเอฟเฟกต์ด้วย เปิดอ่า low graphic โอเค ไปไปไปอันนี้มันก็สอนสอนอยู่แหละ เดี๋ยวผมขอตัดช่วงสอนไปเลยไหม ไม่ต้องแล้วเนาะ โอเค select ไปครับ ไปผมเล่น All Star แบบโคตรสมัยก่อน <laughs> สมัยก่อนมากๆเลยนะ เออที่อยู่ก็ได้ถึงวันวานรู้สึกตัวเองแก่มากเลย บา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 ข้าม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 ไปก่อนนะฮะ ลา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 ผมเอาเป็นนารูโตะนะฮะ วางไป เพราะว่านารูโตะตีค่อนข้างเร็วนะ อยู่ก็กลายเป็นเกมวางแผนไปซะงั้นนะสุดยอดไปเลยนะ ก็เดี๋ยวรอฮะ นารูโตะตีค่อนข้างเร็วนะ เปิดเอฟเฟกต์ไว้ก่อนแล้วกัน การคลิปมันเงียบนะ ก็อัปเกรดไปขั้นหนึ่งโอเค เดี๋ยวก็ผมก็จะมีการเร่งวิดีโอให้มันเร็วขึ้นเนาะเพราะคนคนเราคงไม่นำมานั่งดูผมหรอกมั้งใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมก็จะตัดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะฮะ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง wave สิบไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็รอค่อนข้างนานอยู่นะ คือผมมีเรื่องอยากจะบอกนิดนึงแล้วกันเนาะคือจริงๆแล้วอ่ะผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ เป็นการบ่นให้ฟังเฉยๆนะครับอ่าจบพอดีเลยนะครับอ่าคือผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ ก็คือมันเป็นแบบ Noob to Pro Challenge ไงเข้าใจปะคือกากประเทศแบบมี Challenge นะฮะ เออผมก็ทำมันนั่นแหละ แต่ว่ามันเสียตรงที่ว่า คอมผมอะเอ้ยไอโปรแกรมอัดผมอะไม่หยุดอัดไปเองแล้วคือแบบผมโอ้โหอัดเป็นแบบ สี่สิบนาทีอยู่นะก็คือ คอมผมมันเป็นอะไรไม่รู้นะถ้าเกินแบบยี่สิบนาทีขึ้นไปนี่มันก็แบบ มันจะตัดตัดคลิปมันคือตัดเอ่อจบคลิปเองอัตโนมัตินะก็คือหยุดอัดคลิปนั่นแหละ มันเลยทำให้ผมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบที่จะอัดคลิปแบบเกินยี่สิบนาทีนะฮะ ก็ แค่สิบห้านาทีผมก็เกือบตายแล้วนะ โอ้กระตุกมากระตุกมากเลย โอเค ผมขอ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 โทษนะเดี๋ยวเออผมไม่บ่นให้ฟังแล้ว ขออนุญาตใส่โค้ดก่อนแล้วกันนะเรามีแค่ร้อยห้าสิบห้า Stardust กับเพชรอีก พันหนึ่งนะครับก็ตอนนี้มีเอ่อมีสองร้อยสี่สิบแล้วนะฮะก็ โอเค คือมันอาจจะเงื้อไปเงื้อไปบ้างแหละผมเหนื่อยนะฮะแม่งผมอัดเป็นโอ้โห ก็มันก็ไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะฮะ อ๋อมีตู้ตัวใหม่มานะครับตัวไหนที่แบบมันพอเล่นได้เดี๋ยวผมเอามาเล่นด้วยนะ คือห้าดาว มีเจนอสนั่นแหละแต่ว่าเรา อีโว ยังไม่ได้นะ อ่าตู้นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็เดี๋ยวผมลอง <laughs> ลองโชคดูไหมก็อาจจะได้คาตาคุริมานะ ผมหวังคาตาคุรินะผมไม่ได้สนใจทันจิโร่เลยนะ โอเค เดี๋ยวนะผมขอลอง test โชคดูดิ โอเคครับ skip นะฮะ เสียงมันดังไปปะนี่ โอ้โหโอเค อ่า น่าจะเกลือนะ เกลือแน่นอนเอ้ยได้บูมามาโอเคดีอยู่ได้บูมากับคิงมาก็ผมเชื่อว่าใช้ได้อยู่เพราะว่าคิงก็เล่นได้อยู่นะครับ ก่อน เซนกุมนี่ไม่รู้เอามาในเกมทำไมนะ โอเคก็ใช้ได้แหละเดี๋ยวผมเก็บ Stardust ไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่าตัวที่เราสามารถเอามาใช้ได้มีอะไรบ้างมีคิงนะคิงนี่เอามาเล่นได้นะครับถึง damage จะน้อยไปหน่อยแต่ก็ เล่นได้อยู่นะฮะแล้วก็คูริลินต้องเป็นแบบร่าง Awakening แล้วเท่านั้นนะ อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจัดเซตก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ฟรีอีโวได้โอเคโอเคโอเคก็เอาเซตทั้งหมดออกก่อน แล้วก็จะเอาคิงขึ้นแหละมา อ่าเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยถ้าผมได้บูมาอีกตัวหนึ่งก็ดีนะแต่ว่าคือกระเป๋ามันเต็มแล้วไง อ่า บูมา ตัวไหนอ่าไอ้นี่กินไปเลยกินไปกินไป โอเค ก็เดี๋ยวเพิ่มกระเป๋าก่อนแล้วกันนะ โอเค ลองอีกรอบมา ก็คือถ้าเกิดว่าผมได้บูมาก็ อีกรอบหนึ่งก็ใช้คำว่าดีเลยนะฮะถ้าเกิดว่าได้แบบตัวหน้าตู้มาก็ดีเหมือนกันนะฮะ ไหนไหน ออกหน่อยดิ เฮ้ย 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 คือเสียงผมมันดังเบาไงขอขออภัยด้วยกันนะเฮ้ย ห้าดาวครับห้าดาวทุกคน ได้ห้าดาวตั้งแต่ อี พี แรกอะฮะ อ๋อ อี พี ก่อนเราโอเคดีดีนะ ก็คืออย่างนี้มันเป็นห้าดาวนะมีโอกาสได้ห้าดาวสูงนะครับ โอเค บูมาไม่ออกให้ผมเลยไงแล้วคือบูมาไม่ออกให้ผมเลยไงห้าดาวโอเค เฮ้ยพไลโอเคตัวตัวนี้ก็ดีอยู่นะฮะเออถือว่า <laughs> ผมค่อนข้างโชคดีอยู่นะฮะ เออโอเค โอเคนะครับก็ตัวไพรอะตัวไพรก็ดีอยู่นะเป็นตัวแบบเบรกกิ้งนะฮะแล้วก็อิจิโกะฮอลโลนี่ก็ ไว้เดี๋ยวค่อยเล่นก่อนแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจัดเซตก่อนนะครับผมเอาคิงออกไปเลยเพราะว่าตอนนี้เราได้ตัวดีกว่ามาแล้วนะฮะ ก็มี ไอ้นี่แล้วก็พี่คนนี้นะผมพี่กิยูเรานะฮะ โอเค ผมอยากให้มันเพิ่มปุ่ม warp play บ้างเลยผมขี้เกียจเดินไปเองแล้วเนี่ย ถามว่าช่วงนี้ผมหายไปไหนมานะครับก็ต้องตอบว่า ผมไปติดเกมแบบ คือผม เอ่อ นั่นแหละผมไปติดเกมเกมหนึ่งมานะครับผมก็เป็นเกม Tower Defense เหมือนกันนะ เออเหมือนแบบนี้เลยนะ <laughs> โอเคไป Let's go ถามว่าจริงๆอะผมก็กะจะใส่ challenge มานั่นแหละฮะแต่ <laughs> มันติดตรงที่ว่า คือกันไว้ก่อนดีกว่านะเพราะว่า challenge ผมก็ใส่มาซะยากเลยไงฮะ เออ โอเคขอผมขอไม่บ่นแล้วกันนะ เอาละ Extreme ไหมมันยังมัน Extreme ไม่น่าได้ดิก็ โอเค วางพี่แกไปเลย เปิดโอเค เฮ้ยมันมี control ด้วยนะใช่ใช่ใช่ control ดีแล้วนะฮะรอดแล้วเรา บอสมาพอดีเลยนะครับเฮ้ยนี่มัน โกโจ ก็โอเคจบ เพลย์เน็กเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากช่วยติดตามตามคนนี้ เก็บ เอ่อคือผมก็จะเอาคาตาโคริไปเก็บไอเซนนั่นแหละฮะก็คือถ้าเกิดว่าใครสงสารผมก็สามารถมาช่วยผมได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับผมก็ เอ่อเพิ่งสร้างนะครับก็ฉะนั้นก็จะไม่มีคนเลยนะก็เข้ามาได้นะผม <laughs> ก็เข้ามาได้นะ จริงๆนะครับ มันก็ นั่นแหละ ผมพูดอะไรกับผมเนี่ยคือขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมพอดีว่าไอ้เวรนี่มันเพิ่งตื่นนะครับผมพูดไปกี่รอบแล้ววะ <laughs> เพิ่งตื่นจริงๆนะเนี่ย โอเคโอ้กระตุกมากกระตุกมากนะสิ่งที่ผมต้องการก็คือฟรีเซอร์นะซึ่งมันต้องใช้ฟรีเซอร์ อ่าห้าดาวสองตัวในการอีโวนะครับ อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมขอ search ก่อนนะ ไม่ใช่ เอ เค เอ ฮะ อยู่ไหนวะโอเค มันนุ่งนวงเลยนะผมเอ่ออาจถ้ามันกระตุกไปบ้างอะผมขออภัยด้วยนะทุกคน โอ้ my gosh ก็เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บที่หลังแล้วกันนะ เฮ้ยมันรีหน้าใหม่ เราก็จะได้เป็นที่มันแล้วนะครับ นี่โคตรเท่เลยแต่เดี๋ยวผมขอ นี่ก่อนแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะ ผมมีอยู่ห้าร้อยสี่สิบห้าเพชรสุ่มไป มาผมขอผมหวังเลย ออกออกให้ผมมาสี่ดาว ฟิเซอร์มา สองตัวโอเคพอดีครับ พอดีพอดี ก็ได้มาสี่ตัวพอดีเลย ก็คือผมต้องใช้ของอยู่ทั้งหมดก็คือสี่ตัวสี่ตัวแล้วก็สองตัวนะ อ่า นานเลยพี่ชาย เอาละพวกนี้เรากระเป๋านะเพราะคุโกนี่ก็เอาไปเล่นได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าโคตรกากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะทำการไปเล่น Extreme นิดนึงแล้วกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เอ้ย มี damage มี damage ไหม ไม่ damage ขั้นหนึ่งเอง สุดยอดไปเลยพี่ชาย ก็คือมันต้องใช้ ทั้งหมด อันนี้สี่ สี่ แล้วก็อันนี้สอง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นกันก่อนแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้ผม Evo Golden Freezer ได้แล้ว โอเคทุกคนครับ หลังจากที่ผมไปทนทุกข์ทรมานอยู่กับในโหมดของด่าของด่านดราก้อนบอลมานะครับ ผมก็ได้แล้วครับ ว้าว Oh my god Oh my god ปิดสกินแม่งเลยครับ ก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วแหละคอนเทนต์คลิปนี้นะครับ อ๋อใช่ ผมลืมบอกไปนะ ผมแอบไปเลย ผมไปสุ่มกาชามานิดหน่อยก็ได้เอ่อพี่ทันจิโร่กับพี่เกตมานะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ โอเคครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมก็ต้องลาไปก่อนแล้ว เพราะเวลาผมหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายเจ้า